คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ตื่นเช้ามาพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งในอก โดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งที่ชีวิตก็ดูปกติสุขดี หรือบางครั้งคุณรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งอยู่กับที่ พยายามอย่างหนัก แต่กลับรู้สึกติดขัด ไร้พลัง ราวกับมีกำแพงที่มองไม่เห็นมากั้นขวางความสำเร็จ เรามักจะมองหาสาเหตุจากภายนอก แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่าคำตอบของความรู้สึกเหล่านี้ อาจไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่อยู่ในแผนที่พลังงานที่ซ่อนอยู่ภายในร่างกายของคุณเองล่ะครับ แผนที่โบราณที่มีอายุหลายพันปี ที่เก็บซ่อนความลับของการเชื่อมโยงระหว่างร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ ระบบนี้ถูกเรียกว่า จักระครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ One Man Normal ช่องของคนธรรมดาที่อยากพัฒนาตัวเอง ผมมิสเตอร์ซีครับ ใน episode นี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงจักระในแง่มุมของความเชื่อเพียงอย่างเดียว แต่เราจะมาถอดรหัสศาสตร์โบราณนี้กันครับ เราจะเดินทางย้อนกลับไปสู่ต้นกำเนิดที่แท้จริงอันลึกลับ และที่สำคัญที่สุด เราจะมาดูกันว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ โดยเฉพาะประสาทวิทยาศาสตร์ หรือ Neuroscience และจิตวิทยาหรือ Psychology ได้ค้นพบความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งอะไรบ้างกับศูนย์พลังงานทั้ง 7 นี้ มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมองระบบจักระ ในฐานะกรอบการทำงานที่ทรงพลัง ในการทำความเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งครับ เตรียมตัวให้พร้อม เรากำลังจะเปิดประตูสู่จักรวาลภายในของคุณครับ ส่วนที่ 1 รากเหง้าอันลึกลับแห่งตันตระ เมื่อพูดถึงจักระหลายคนอาจนึกถึงโยคะ หรือการทำสมาธิแบบ New Age แต่รากเหง้าที่แท้จริงของมันลึกลับและเก่าแก่กว่านั้นมากครับคำว่าจักระเป็นภาษาสันสกฤต แปลตรงตัวว่ากงล้อหรือวงกลม สื่อถึงการหมุนวนของพลังงาน แต่แนวคิดเรื่องระบบจักระที่ซับซ้อนอย่างที่เราเข้าใจกันในปัจจุบัน มีต้นกำเนิดที่ชัดเจนมาจากปรัชญาสายที่เรียกว่า ตันตระ ในช่วงประมาณศตวรรษที่ 6-13 ตันตระเป็นแนวทางปฏิบัติทางจิตวิญญาณที่แหวกแนวในยุคนั้น เพราะในขณะที่ปรัชญาส่วนใหญ่มองว่าร่างกายเป็นสิ่งกีดขวางการบรรลุธรรม แต่ตันตระกลับมองว่าร่างกายคือวิหาร และเป็นเครื่องมือสำคัญในการเข้าถึงจิตสำนึกสูงสุดครับ ในยุคโบราณ ความรู้เรื่องจักระถือเป็นความลับสุดยอด ถูกส่งต่อจากครูรุสู่ศิษย์ในวงจำกัด ไม่ใช่เพื่อการบำบัดรักษาโรคทั่วไป
แต่มีเป้าหมายสูงสุดเพียงหนึ่งเดียวคือ โมกษะ หรือการหลุดพ้น หัวใจสำคัญของระบบนี้คือการทำความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า กายละเอียดครับ โยคีโบราณเชื่อว่านอกจากร่างกายเนื้อหนังแล้ว เรายังมีร่างกายที่ประกอบขึ้นจากพลังงานที่มีองค์ประกอบหลักอยู่ 3 อย่างครับ 1 คือปราณหรือพลังชีวิต ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ปราณก็เหมือนกับกระแสไฟฟ้าที่ล่อเลี้ยงทุกสรรพสิ่งในจักรวาล รวมถึงตัวเราด้วยครับ 2 คือนาดิ คือท่อหรือเส้นทางลำเลียงพลังงาน เปรียบเสมือนสายไฟที่เชื่อมต่อระบบทั้งหมดเข้าด้วยกัน ว่ากันว่ามีนาดิอยู่ถึง 720,000 เส้นในร่างกายเรา และ 3 คือจักระ คือจุดรวมและกระจายพลังงาน เป็นจุดที่นาดิหลาย ๆ เส้นมาบรรจบกันทำหน้าที่เหมือนหม้อแปลงไฟฟ้า หรือสวิตช์ควบคุมที่รับพลังปราณเข้ามา แปลงความถี่ของพลังงานให้เหมาะสมกับร่างกายและจิตใจในแต่ละระดับแล้วส่งออกไป ดังนั้นจักระจึงไม่ใช่แค่อวัยวะทางกายภาพ แต่มันคือจุดตัดที่สำคัญ ที่ซึ่งสสารและจิตสำนึกมาพบกันครับ
ส่วนที่ 2 สะพานเชื่อมสองโลก วิทยาศาสตร์ และจิตวิทยา แนวคิดเรื่องกงล้อพลังงาน อาจฟังดูห่างไกลจากวิทยาศาสตร์ที่เราคุ้นเคยนะครับ แต่ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา เริ่มมีสะพานที่เชื่อมโยงสองโลกนี้เข้าหากันอย่างน่าทึ่งครับ เริ่มจากโลกของจิตวิทยาก่อนเลยครับ หนึ่งในบุคคลสำคัญที่นำแนวคิดจักระมาสู่โลกตะวันตกคือคาร์ล กุสตาฟ ยุง บิดาแห่งจิตวิทยาเชิงวิเคราะห์ ยุงมองว่าจักระเป็นสัญลักษณ์ หรือ archetypes อันทรงพลัง ที่แสดงถึงระดับต่างๆ ของการพัฒนาจิตสำนึกของมนุษย์ครับ เขามองว่าการเดินทางผ่านจักระจากล่างขึ้นบน คือการเดินทางของการพัฒนาตนเอง หรือ individuation จากสัญชาตญาณดิบ ไปสู่การตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณครับ เรายังสามารถเห็นความคล้ายคลึงกันอย่างมาก ระหว่างระบบจักระ กับทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์ด้วยนะครับ ตั้งแต่ความต้องการพื้นฐาน ไปจนถึงการบรรลุศักยภาพสูงสุด หรือ self actualization ครับ แต่ความเชื่อมโยงที่น่าตื่นเต้นที่สุด ไม่ได้อยู่ในเชิงสัญลักษณ์ครับ แต่อยู่ในเชิงกายวิภาค เมื่อเรานำแผนที่จักระทั้ง 7 มาวางทาบลงบนร่างกายมนุษย์ เราจะพบว่าตำแหน่งของจักระแต่ละจุด ตรงกับตำแหน่งของระบบทางชีววิทยาที่สำคัญที่สุด 2 ระบบอย่างน่าประหลาดใจครับ ระบบแรกคือระบบต่อมไร้ท่อครับ ต่อมเหล่านี้คือโรงงานผลิตฮอร์โมนที่ควบคุมแทบทุกอย่างในร่างกาย ตั้งแต่การเจริญเติบโต ไปจนถึงอารมณ์และพฤติกรรมของเราครับ ระบบที่ 2 คือ กลุ่มปมประสาทหลัก ซึ่งเป็นชุมทางขนาดใหญ่ของเส้นประสาทอัตโนมัติ ที่แผ่ขยายออกไปควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในที่สำคัญครับ นี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าครับ
หรือว่าโยคีโบราณสามารถรับรู้ถึงศูนย์กลางการควบคุมเหล่านี้ได้ โดยไม่ต้องมีเครื่องมือแพทย์สมัยใหม่ นอกจากนี้วิทยาศาสตร์สาขาใหม่อย่าง สนามพลังชีวภาพ หรือ Biofield Science ก็ยังกำลังศึกษาพลังงานที่แผ่ออกมาจากร่างกายมนุษย์ ซึ่งเราวัดได้อยู่แล้วในรูปแบบของคลื่นไฟฟ้าหัวใจ และคลื่นไฟฟ้าสมองด้วยครับ ซึ่งเหล่านี้กำลังบอกเราว่าจักระอาจเป็นภาษาโบราณที่ใช้อธิบาย ระบบการควบคุมทางชีววิทยา และจิตวิทยาที่ซับซ้อน ที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เพิ่งจะเริ่มทำความเข้าใจครับ เอาละครับ เมื่อเราเข้าใจภาพรวมกันแล้ว ต่อไปเราจะออกเดินทางสำรวจกงล้อพลังงานทั้ง 7 นี้ไปด้วยกันครับ
ส่วนที่ 3 การเดินทางผ่านจักระทั้ง 7 ตอนที่ 1 รากฐานสู่หัวใจ การเดินทางของเราเริ่มต้นที่ฐานรากที่สุดครับ จักระที่ 1 มูลาธาระ หรือรูทชักระ สื่อถึงความมั่นคง ตั้งอยู่ที่บริเวณฝีเยบ ที่ฐานของกระดูกสันหลัง จักระนี้คือรากฐานของชีวิตเราครับ เกี่ยวข้องกับความมั่นคง การอยู่รอด และความรู้สึกปลอดภัย ในทางจิตวิทยา มูลาธาระเกี่ยวข้องโดยตรงกับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเราครับ หรือที่เรียกว่าการตอบสนองแบบสู้หรือหนี หรือ fight or flight response เมื่อจักระนี้สมดุล เราจะรู้สึกมั่นคงเหมือนมีหลักยึดเหนี่ยวหรือ grounded แต่ถ้ามันถูกปิดกั้นอารมณ์ที่ครอบงำเราคือความกลัวครับ เราจะวิตกกังวลเรื้อรัง รู้สึกไม่มั่นคงในชีวิตตลอดเวลา ในทางวิทยาศาสตร์ บริเวณนี้เกี่ยวข้องกับต่อมหมวกไตครับ ต่อมนี้ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนความเครียดอย่างอะดรีนาลินและคอร์ติซอล ซึ่งเป็นนกลไกหลักของ Fight or Flight นั่นเอง การที่จักระที่หนึ่งทำงานหนักเกินไป ก็เหมือนกับการที่เราอยู่ในโหมดเอาตัวรอดตลอดเวลา ซึ่งส่งผลเสียต่อร่างกายในระยะยาวอย่างมากครับ ขยับสูงขึ้นมา เราจะพบกับจักระที่ 2 สวาธิสถานะ หรือ Sacral Chakra ตั้งอยู่ที่บริเวณท้องน้อยใต้สะดือ นี้คือศูนย์กลางของอารมณ์ ความคิดสร้างสรรค์ ความสุขทางโลกและเรื่องเพศครับ ธาตุประจำจักระนี้คือน้ำสื่อถึงความเลื่อนไหลและการเปลี่ยนแปลง ในทางจิตวิทยา สวาธิสถานะเกี่ยวข้องกับความฉลาดทางอารมณ์ของเราครับ ความสามารถในการรับรู้และแสดงออกทางอารมณ์อย่างสมดุล เมื่อจักระนี้เปิด เราจะรู้สึกมีชีวิตชีวา มีความคิดสร้างสรรค์ แต่ถ้ามันติดขัด อารมณ์ที่ปิดกั้นจักระนี้คือความรู้สึกผิดครับ เราอาจรู้สึกด้านชาทางอารมณ์ ขาดแรงบันดาลใจ หรือในทางกลับกัน อาจเสพติดความสุขมากเกินไปก็ได้ครับ ในทางกายภาพจักระนี้เชื่อมโยงกับต่อมเพศ หรือโกนัส ซึ่งผลิตฮอร์โมนเพศ เอสโตรเจน และเทสโทสเตอโรน ที่มีอิทธิพลอย่างมาก ต่ออารมณ์ แรงขับเคลื่อนและความคิดสร้างสรรค์ของเราครับ
เดินทางต่อมาที่จักระที่ 3 ศูนย์กลางแห่งพลังอำนาจส่วนบุคคลครับ มณีปุระหรือ solar plexus จักระ ตั้งอยู่ที่บริเวณลิ้นปี่หรือช่องท้องส่วนบน นี่คือศูนย์กลางของตัวตน ความเชื่อมั่นในตนเองและพลังในการลงมือทำธาตุประจำจักระคือไฟ ในทางจิตวิทยา มณีปุระคือแหล่งพลังงานขับเคลื่อนชีวิตของเราครับ เมื่อสมดุลเราจะมีความเชื่อมั่นในตนเองสูง มีวินัยในตนเอง แต่ถ้าพลังงานที่นี่บกพร่อง อารมณ์ที่ปิดกั้นจักระนี้คือความละอายครับ เราจะกลายเป็นคนเฉื่อยชา ขาดความมั่นใจ รู้สึกเหมือนเป็นเหยื่อ หรือในทางกลับกันอาจเสพติดความสุขมากเกินไปก็ได้ครับ ในทางวิทยาศาสตร์จักระนี้มีความสำคัญมากครับ เพราะมันตรงกับตำแหน่งของตับอ่อน ซึ่งควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และระบบย่อยอาหารทั้งหมด นอกจากนี้ยังตรงกับชุมทางประสาทที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง คือ celiac plexus เคยสังเกตไหมครับ เวลาที่เราตื่นเต้นหรือกังวล เราจะรู้สึกมวนท้องหรือมี gut feeling นั่นคือการทำงานของมณีปุระครับ ที่เชื่อมโยงโดยตรงกับระบบประสาทในทางเดินอาหารของเรานั่นเอง เราเดินทางมาถึงจุดกึ่งกลางครับจักระที่ 4 ซึ่งเป็นสะพานเชื่อมระหว่างจักระทางกายภาพ และจักระทางจิตวิญญาณ อานาหาตะหรือ heart chakra ตั้งอยู่ที่กลางหน้าอกบริเวณหัวใจ นี่คือศูนย์รวมของความรักที่ไร้เงื่อนไข ความเห็นอกเห็นใจหรือ compassion และการให้อภัยครับ ในทางจิตวิทยา อนาหตะคือความสามารถของเราในการเชื่อมโยงกับผู้อื่นอย่างลึกซึ้งครับ เมื่อจักระหัวใจเปิดกว้าง เราจะรู้สึกถึงความรัก และมีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนรอบข้าง แต่เมื่อเราเผชิญกับความสูญเสียหรือถูกปฏิเสธ อารมณ์ที่ปิดกั้นจักระนี้คือความโศกเศร้า เราจะรู้สึกโดดเดี่ยว ขมขื่น ขี้อิจฉา และไม่สามารถไว้ใจใครได้ครับ ในทางกายภาพ นอกจากหัวใจแล้วจักระนี้ยังเชื่อมโยงกับต่อมไทมัสแกลน ซึ่งเป็นศูนย์กลางสำคัญของระบบภูมิคุ้มกันของเราครับ นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็ค้นพบว่าอารมณ์เชิงบวก เช่น ความรักและความสุข สามารถเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้จริงครับ นอกจากนี้สถาบัน HeartMath Institute ยังได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างหัวใจและสมอง หรือ Heart Brain Coherence และพบว่าหัวใจมีสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทรงพลังกว่าสมองหลายเท่า และสามารถส่งสัญญาณที่มีอิทธิพลต่อการรับรู้และอารมณ์ของเราได้ด้วยครับ
ส่วนที่ 4 การเดินทางผ่านจักระทั้ง7 ตอนที่ 2 การสื่อสารสู่การรู้แจ้ง จากหัวใจเราเดินทางสูงขึ้นสู่จักระที่ 5 ศูนย์กลางแห่งการสื่อสารครับ 5. วิสุทธะ หรือ Throat Chakra ตั้งอยู่ที่บริเวณลำคอ นี่คือศูนย์กลางของการสื่อสาร การแสดงออกถึงความจริงแท้ หรือ authenticity และการฟังอย่างลึกซึ้ง ในทางจิตวิทยา วิสุทธะคือการพูดความจริงจากใจของเรา เมื่อจักระนี้สมดุล เราจะสามารถสื่อสารความคิดและความรู้สึกของเราได้อย่างชัดเจน ซื่อสัตย์และสร้างสรรค์ แต่ถ้ามันถูกปิดกั้น สิ่งที่ขัดขวางคือการโกหก หรือ lies ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่นครับ เราอาจกลายเป็นคนขี้อาย พูดน้อย หรือในทางกลับกัน อาจกลายเป็นคนที่พูดมาก แต่ไม่สามารถฟังคนอื่นได้ ในทางกายภาพ จักระนี้ตรงกับตำแหน่งของต่อมไทรอยด์หรือ thyroid gland และพาราไทรอยด์ครับ ต่อมไทรอยด์มีความสำคัญอย่างยิ่งในการควบคุมระบบเมตาบอลิซึม การเจริญเติบโต และระดับพลังงานของร่างกาย ขยับสูงขึ้นมาที่กลางหน้าผากระหว่างคิ้ว เราจะพบกับจักระที่ 6 อาชยะ หรือ Third Eye Chakra นี่คือศูนย์กลางของญาณทัศนะ หรือ Intuition ปัญญา และการมองเห็นความจริงที่ลึกซึ้งกว่าที่ตาเห็น ในทางจิตวิทยา อาชยะคือความสามารถในการมองเห็นภาพรวม การเข้าใจรูปแบบ และการใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจ แต่ถ้ามันถูกปิดกั้น สิ่งที่ขัดขวางคือการโกหก หรือ illusion การยึดติดกับความคิดว่าเราแยกขาดจากสิ่งอื่น เมื่อมันปิดกั้น เราอาจยึดติดกับตรรกะมากเกินไป ไม่เชื่อในสัญชาตญาณ ขาดวิสัยทัศน์ ในทางวิทยาศาสตร์ จักระนี้เชื่อมโยงกับต่อมที่สำคัญที่สุดสองต่อมในสมองครับ ต่อมแรกคือต่อมใต้สมอง หรือ pituitary gland ซึ่งถือเป็น master gland เพราะมันควบคุมการทำงานของต่อมไร้ท่ออื่น ๆ เกือบทั้งหมด ต่อมที่ 2 คือ ต่อม pineal gland ทำหน้าที่ผลิตเมลาโทนิน ควบคุมวงจรการนอนหลับของเรา สิ่งที่น่าสนใจคือ มีทฤษฎีที่เชื่อมโยงต่อม pineal gland กับการผลิตสาร DMT หรือ dimethyltryptamine ซึ่งเป็นสารที่ก่อให้เกิดประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง หรือประสบการณ์ใกล้ตายด้วยครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดสูงสุดครับ จักระที่ 7 สหัสราระ หรือ Crown Chakra หรือจักระมงกุฎ ตั้งอยู่ที่กลางกระหม่อม หรือเหนือศีรษะเล็กน้อย นี่คือจุดเชื่อมต่อของเรากับจิตสำนึกสูงสุด จักรวาล หรือพลังงานอันไร้ขอบเขต ในทางจิตวิทยา สหัสราระคือการก้าวข้ามตัวตนครับ คือการตระหนักรู้ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของภาพรวมที่ใหญ่กว่า เมื่อจักระนี้ตื่นขึ้น เราจะสัมผัสได้ถึงความสงบสุขอย่างลึกซึ้ง แต่ถ้ามันถูกปิดกั้น สิ่งที่ขัดขวางคือความยึดติดทางโลก หรืออัตตา หรือ ego attachment เมื่อเรายึดติดกับตัวตนมากเกินไป เราจะรู้สึกแปลกแยก ขาดจุดมุ่งหมายทางจิตวิญญาณ ในทางกายภาพ จักระมงกุฎเชื่อมโยงกับระบบประสาทส่วนกลางทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมองส่วนหน้า หรือ cerebral cortex ซึ่งเป็นส่วนที่พัฒนาสูงที่สุดในมนุษย์ วิทยาศาสตร์สาขา ประสาทวิทยาทางศาสนา หรือ Neurotheology กำลังศึกษาว่าเกิดอะไรขึ้นในสมองของเรา ในขณะที่เรามีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ หรือการทำสมาธิขั้นสูง และพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานของสมองส่วนหน้าอย่างชัดเจนครับ การเดินทางจากมูลาธาระสู่สหัสราระ จึงเป็นการเดินทางจากการเอาตัวรอดไปสู่การรู้แจ้ง และเป็นการเดินทางที่สะท้อนให้เห็นวิวัฒนาการของจิตสำนึกของเราเองครับ
ส่วนที่ 5 ปรากฏการณ์มหัศจรรย์และการฝึกฝนในปัจจุบัน เมื่อพูดถึงระบบจักระจะไม่พูดถึงสิ่งนี้ไม่ได้เลยครับ นั่นคือกุนดาลินี ในปรัชญาตันตระ เชื่อว่ามีพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่ขดตัวเหมือนงูหลับไหลอยู่ที่จักระที่ 1 พลังงานนี้คือศักยภาพสูงสุดที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคนครับ เป้าหมายของการฝึกโบราณ ก็คือการปลุกพลังกุนดาลินีนี้ ให้เคลื่อนตัวสูงขึ้นผ่านจักระถึง 7 ซึ่งนำไปสู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่างสมบูรณ์ครับ ปรากฏการณ์การตื่นของกุนดาลินี Awakening เป็นประสบการณ์ที่ทรงพลังและสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างสิ้นเชิงครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับ การปลุกพลังงานนี้โดยไม่มีการเตรียมพร้อมทางร่างกายและจิตใจที่เพียงพอ อาจนำมาซึ่งวิกฤตทางจิต หรืออาการทางกายที่รุนแรงได้เช่นกันครับ ในชีวิตประจำวันของเรา เราอาจไม่ได้มุ่งหวังถึงการปลุกกุนดาลินี แต่เราทุกคนล้วนเผชิญกับความไม่สมดุลของจักระครับ ประสบการณ์ชีวิต บาดแผลทางใจ ความเครียด ล้วนส่งผลกระทบต่อการไหลเวียนของพลังงานนี้ เมื่อพลังงานติดขัด มันไม่ได้ส่งผลแค่ทางอารมณ์เท่านั้นนะครับ แต่มันยังสามารถปรากฏออกมาเป็นอาการเจ็บป่วยทางกายได้ด้วยเช่นกัน โชคดีที่ในปัจจุบันมีหลากหลายวิธีที่เราสามารถนำมาใช้ปรับสมดุลจักระได้ครับ ตั้งแต่การฝึกโยคะ ซึ่งท่าอาสนะต่างๆ ถูกออกแบบมาเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของพลังงานในแต่ละจักระโดยเฉพาะ การทำสมาธิ การจดจ่อไปที่ตำแหน่ง สี หรือเสียงมนตราประจำจักระ การบำบัดด้วยเสียง เช่น การใช้ singing bowls ซึ่งความถี่ของเสียงสามารถสั่นสะเทือนและปรับสมดุลพลังงานได้ หรือแม้แต่การบำบัดทางจิตสมัยใหม่ เช่น somatic therapy ที่เน้นการปลดปล่อยบาดแผลทางใจที่ฝังอยู่ในร่างกาย กุญแจสำคัญคือการรับฟังร่างกายและจิตใจของเราครับ และเลือกวิธีการที่เหมาะสมกับตัวเรา เพื่อฟื้นฟูการไหลเวียนของพลังงานให้กลับมาสมดุล ส่วนที่ 7 บทสรุป Outro แผนที่สู่การพัฒนาตนเอง การเดินทางสำรวจจักระทั้ง 7 ในวันนี้ทำให้เราเห็นภาพที่น่าทึ่งนะครับ เราได้เห็นว่าภูมิปัญญาโบราณอายุหลายพันปี ไม่ใช่เรื่องงมงายหรือไสยศาสตร์ที่ล้าสมัย แต่มันคือแผนที่ที่ละเอียดอ่อนและทรงพลัง ที่อธิบายความเชื่อมโยงอันซับซ้อนระหว่างร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และจิตวิญญาณของเราครับ การที่ตำแหน่งของจักระสอดคล้องอย่างน่าอัศจรรย์ กับระบบต่อมไร้ท่อและกลุ่มปมประสาทหลักของเรา เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่า ความคิดและอารมณ์ของเราส่งผลโดยตรงต่อชีววิทยาของเราครับ ไม่ว่าคุณจะมองจักระในมุมของพลังงานทางจิตวิญญาณ หรือในมุมของศูนย์ควบคุมทางประสาทศาสตร์ สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ระบบนี้มอบกรอบการทำงานที่ยอดเยี่ยมให้เราในการพัฒนาตัวเองครับ มันช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมเราถึงรู้สึกอย่างที่เราเป็น และบาดแผลทางใจในอดีต ยังคงส่งผลต่อเราในปัจจุบันได้อย่างไรครับ การทำความเข้าใจจักระคือการเริ่มต้นการเดินทางสำรวจภายในครับ มันคือการเรียนรู้ที่จะรับฟังเสียงของร่างกาย เรียนรู้ที่จะโอบกอดอารมณ์ของเรา และเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยศักยภาพสูงสุดที่เรามีครับ จงใช้แผนที่นี้นำทางคุณไปสู่เวอร์ชั่นที่สมดุล สมบูรณ์ และมีความสุขที่สุดของตัวคุณเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม One Man Normal ในวันนี้ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ ดูแลพลังงานของคุณให้ดีนะครับ สวัสดีครับ